สนับสนุนโดย ยาเกรกคูสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายต้องยาเกรกคู ก่อนหน้านี้ไม่มีใครไม่รู้จักดีเจพบพรดีเจสาวสุดแซ่บบนโลกโซเชียลแน่ๆค่ะหรืออีก part หนึ่งของนักร้องสาวเสียงคุณภาพอย่างตั๊กแตน ชลดาที่ลุกขึ้นมานั่งเป็นดีเจเปิดเพลงลูกทุ่งสนุกๆออนไลน์ผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้ชมเรียกว่ากระแสดีไม่หยอกแต่พักหลังๆดูเงียบๆไปทำเอา เอฟ ซี ของดีเจพบพรบ่นถามหากันใหญ่ค่ะรวมไปถึงที่มาที่ไปของฉายาบอสแตนสายเปย์อีกด้วยค่ะ
แล้วดีเจพบพร
ดีเจพบพรนี่คืองานมันยุ่งนึกออกป่ะแล้วเราช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่เราสนุกมากแล้วเราก็แบบ เฮ้ยแบบมันสนุกอะ อะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงณจุดจุดหนึ่งเอ้ยพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยงานเราก็แน่นเว้ยแล้วก็เหนื่อยว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะอ่ะ fade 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 เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ทุกวันนี้แฟนเพลงก็ยัง แฟนดีเจพบพรตามหาดีเจพบพรมากดีเจพบพรอยู่ไหนทำไมไม่มาจัดอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมา เอออะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าจะต้องเป็นช่วงที่แบบ เออ เราหายเหนื่อยก่อนหรือหรือช่วงที่มันงาน เบาๆลงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบช่องว่างที่มันสามารถสะดวกอะไรอย่างเงี้ยใช่
พูดถึงที่ซื้อบ้านแจก ที่บ้าน
อ๋อ ไม่ได้ซื้อนะสร้างเองสร้างเองก็คือค่ะเป็นเป็นทำให้ครอบครัวเรียกว่าทำให้ครอบครัวดีกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นหลังใหญ่มโหฬารอะไรก็คือตามกำลังของเราคือเราก็ให้ได้ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สร้างทั้งหมดสี่หลังสี่หลังให้แม่หลังนึงแล้วก็แตนมีพี่น้องอีกสามคนก็เลยกลายเป็นทั้งหมดสี่หลังใช่
เราจัดเต็มเลย
จัดเต็มค่ะเพราะว่า คนที่อยู่กับเราตลอดคือครอบครัวแล้วก็ถ้าเราให้ความสำคัญกับครอบครัวไม่ได้เนี่ยเราดูแลครอบครัวไม่ได้แล้วเราจะไปดูแลใครได้อันดับแรกต้องครอบครัวก่อนแล้วก็มาทีมงานทีมงานแล้วก็ถึงจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากนี้เป็นบอสสายเปย์ด้วยเตรียมค่ะ
<laughs> อย่าอย่าเรียกอย่างนั้นเลยอย่างอย่าง บอสสายเปย์ คือแตนไม่ได้ให้ทุกคนนะไม่ได้ให้เรี่ยราดคือเราให้เฉพาะคนที่เขาทุ่มเทกับงานเราจริงๆแล้วคนที่เขารักเราจริงๆเขาดูแลเราจริงๆเขา เป็นแขนเป็นขาให้เราจริงๆแตนไม่ได้แบบให้เรี่ยราดนะคือเราเห็นถึงความทุ่มเทของเขาอะไรต่างๆนานามีเยอะที่แตนให้แล้วแตนไม่ได้แบบไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะค่ะเพียงแต่ว่าเออบางทีน้องๆเขาดีใจเขาก็โพสต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ถือว่าเป็นบอสสายเปย์ตัวจริงค่ะ เรียกว่าใครทำงานกับสาวแตนแบบตั้งใจขยันขันแข็งทุ่มเท สาวแตนก็พร้อมเปย์เพื่อตอบแทนน้ำใจให้เช่นกัน แบบนี้สิคะถึงจะเรียกว่าใจแลกใจค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย